สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทีมงานหมอจาเสริมอาชีพและทีมช่างกรีนพลัสเฮลท์แคร์นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเจ้าเครื่อง Inkjet Laser มือถือค่ะ แต่ตัวนี้นะคะเราสามารถใช้แบบว่าถือแล้วก็ยิงใส่วันที่วันผลิตวันหมดอายุได้นะคะ หรือเราจะเข้าเครื่องสายพาน auto ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเจ้านี้สามารถทำงานยังไงนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะมาพิมพ์วันที่นะคะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ การทำงานของเครื่องนี้ง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณลูกค้า อันนี้ก็คือ วิ่งผ่านสายพาน auto ที่วิ่งมาแล้วที่พิมพ์วันที่ไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหมอจาจะให้ดูนะคะ ไอ้ที่ยิงเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวจะโฟกัสให้ดูชัดๆนะคะ คุณลูกค้าดูนะคะ ว่าหน้าตาเจ้า เนี่ยค่ะ เจ้าหมึกเลเซอร์ที่เรายิงใส่ตัวตลับบรรจุภัณฑ์นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ปรับขนาดได้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาชมเครื่องนี้ทดลองได้ที่บริษัท Green Path Healthcare นะคะ